สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสูตรสิบบนนะครับชนสองสูตร แล้วก็ต่อด้วยหน่วยบนชนสองสูตรนะครับ วิธีคิดสูตรสิบบนนะครับ สูตรที่หนึ่งเราใช้หลักสิบล่างนะครับบวกได้ห้าคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่งนะครับบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สามบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่ห้าและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่หก บวกเพิ่มไปอีกสองนะครับเป็นเด่นตัวที่เจ็ด สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งนะครับบวกได้หกคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สาม บวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่ บวกเพิ่มอีกสามเป็นเด่นตัวที่ห้าบวกเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่หกและบวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่เจ็ดนะครับ เป็นสูตรละเจ็ดตัวนะครับนำมาประกบกันนะครับหาตัวที่ชนกันนะครับ งวดนี้ชนกันที่สาม สี่ ห้า แปดนะครับ ผลรางวัลออกสอง สาม ห้านะครับสามก็มาในตำแหน่งหลักสิบบนนะครับ งวดถัดมานะครับชนกันที่ห้าตัวนะครับ สาม ห้า หก เจ็ด แปด ผลรางวัลออกศูนย์ หก แปดนะครับหกก็มาหลักสิบบนนะครับ งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับชนกันหกตัวนะครับคือหนึ่ง สอง สาม ห้า แปด เก้านะครับ วันนี้ชนกันเยอะหน่อยนะครับ เราไปดูสูตรหน่วยบนกันนะครับ สูตรหน่วยบนก็จะมีทั้งหมดสองสูตรเช่นเคยนะครับ เป็น สองสูตรเหมือนกันนะครับหน่วยบน วิธีคิดสูตรหน่วยบนสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักหมื่นสี่ครั้ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่ขออภัยครับบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง ขออภัยครับหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ ดูตามรูปภาพนะครับ ตามเส้นสีแดงนะครับแล้วบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับแล้วบวกได้หนึ่งคงที่เด่นตัวที่หนึ่งบวกเพิ่มไปอีกสามเด่นตัวที่สองบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเด่นตัวที่สามบวกอีกหนึ่งเด่นตัวที่สี่บวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่ห้า และบวกอีกสองเป็นเด่นตัวที่หกนะครับ จะมีสูตรละหกตัวนะครับสำหรับสูตรหน่วยบนนะครับ สูตรที่สองนะครับเราจะใช้หลักพันบวกกันสองครั้งบวกด้วยหลักสิบบนหนึ่งครั้งและบวกด้วยสี่คงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่งบวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่สอง และบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สามนะครับบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่บวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่ห้าและบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่หกนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราได้ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามนะครับ สูตรที่สองเราได้สามห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับชนกันสี่ตัวนะครับ คือสามห้าแปดเก้า ผลรางวัลออกสองสามห้านะครับห้าก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งได้สองห้าหกเจ็ดแปดศูนย์ สูตรที่สองได้ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ชนกันสี่ตัวนะครับห้าเจ็ดแปดศูนย์นะครับผลรางวัลออกศูนย์หกแปด แปดก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ต้องขออภัยนะครับขอให้ลิ้นพันกันนะครับ มาดูงวดในวัน ที่สิบเจ็ดมกราคมกันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราคำนวณได้สี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์สอง สูตรที่สองเราได้แปดศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะครับชนสองสูตรคือแปดศูนย์สองสี่ พอได้สูตรหน่วยบนแล้วนะครับเราก็ไปนำประกบกับสูตรหลักสิบบนนะครับ สูตรหลักสิบบนนะครับเราได้หนึ่งสองสามห้าแปดเก้านะครับ หน่วยบนเราได้แปดศูนย์สองสี่นะครับนำมาจับ เป็นสองตัวตรงนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสี่สองแปดสองศูนย์สองสองสองสี่สามแปดสามศูนย์สามสองสามสี่ห้าแปดห้าศูนย์ห้าสองห้าสี่แปดแปดแปดศูนย์แปดสองแปดสี่เก้าแปดเก้าศูนย์เก้าสองเก้าสี่นะครับ เราก็จะเน้นไปที่แปดกับเก้านะครับเพราะว่าเด่นบนสามตัวเรานะครับคือมีเจ็ด แปด เก้านะครับ ก็จะเป็นสองแปด สามแปด ห้าแปด เก้าแปด แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่นะครับ สูตรทุกสูตรก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ โปรดตัดสินใจให้ ตัวท่านเองนะครับว่าชอบสูตรไหนหรือ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ก็ไม่มีใครทราบนะครับ โปรดตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ ว่าจะใช้สูตรไหนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ